ไฮก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ครับก๊อตจิ รีบจัดนะครับ แล้วก็ลืมเอ่อที่นอนครับ วันนี้ถ้าเกิดไม่ได้ที่นอนเนี่ยก๊อตจิก็จะต้องนอนพื้นนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าก๊อตจิเห็นป๊าป๊าเอาที่นอนมาส่งเนี่ยก๊อตจิจะทำหน้ายังไงมาไปดูกันดีกว่า ใช่ไหมมะ โอเคไป อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงไหนครับก๊อตจิก๊อตจิอนุบาล
โกจิเย่โกจิโกจิอยู่ห้องนู้นจ้ะ Yes ขึ้นได้จ้ะขึ้นกันให้จ้ะ
ให้ของเท้าไป ลืมที่นอน สรุปแล้วก็ดูตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก๊อตจินั่งในสุดเลย แล้วก็ไม่อยากรบกวนการเรียนของก๊อตจินะครับ ก็เลยรีบออกมาก่อน โอเค ก็ก๊อตจิก็ดูน่าตื่นเต้นดีนะฮะ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บาย